เมื่อคุณผ่าน stage นะครับในช่วงของยอดเขาเทพเจ้ามาได้แล้วเนี่ยคุณก็จะเข้าสู่ช่วง stage นะครับของป่ามหัศจรรย์แบบยากนะครับมันก็คือการ reuse ด่าน stage นะในช่วงที่เราเล่นแรกๆก็แหละจำนวน 400 ด่านนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 loop นะครับคือ 9,601 จนถึง 10,000 แล้วก็ตั้งแต่ 11,000 จนถึง 10,400 นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดในตรงนี้นะครับ 400 stage เนี่ยจะมีด่านยากด้วยกันที่ผมประเมินแล้วนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ด่านที่แบบเห็นชัดๆนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเนี่ยก็คือ monster ที่เป็นพวกตัวเดี่ยวแล้วก็พวกตัวหมู่นะครับผสมผสมกันไปนะ บางทีก็จะมี 2 ตัวบ้าง 3 ตัวบ้างนะครับไปจนถึง 5 ตัว 10 ตัว 20 ตัวนะครับ พวกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็สามารถใช้ทีมตามปกตินะผสมผสานพวกตัวที่เป็น skill หมู่นะครับเพื่อช่วยเสริมเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าจะมียากจริงๆนะครับจะเริ่มปรากฏก็คือด่านตรงนี้นะครับ ตัวแรกที่คุณจะเจอนะครับจะเป็น stage 9720 ก็คือเจ้าโนโฮนะครับที่มีความสามารถในการโจมตีรอบตัวเองนะครับมีต้าน CC แล้วก็ debuff ลดอัตรา critical ก็ถ้าเกิดคุณโจมตีแต่ปกตินะครับคุณจะโดนลด critical เรื่อยๆประมาณ 10-20% จริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันก็เพียงพอที่ทำให้ damage คุณตกนะครับมาดู setting skill setting ทีมก่อนนะครับของทีมผมนะครับก็ปัจจุบันจะแตกต่างจากตอนยอดเขาเทพเจ้าแล้วนะตอนยอดเขาเทพเจ้าผมจะวางตำแหน่งของริปโป้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการกระจายพวกตัวที่เป็น เนี่ยประมาณนี้นะครับให้ล้อมรอบเจ้าริปโป้ไว้นะครับเพื่อกรณีที่ว่าไปเจอศัตรูที่มันโจมตีรอบวงนะครับจะทำให้ไม่โดนแต่ว่า setting ใหม่นะครับตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปน่าจะเซตแบบนี้เลย ก็คือเอาเจ้าริปโป้นะครับมาไว้ตัวด้านหน้าแล้วก็จัดเรียงที่เหลือนะครับอีกทั้งหมด11ตัวตามนี้นะครับก็จะมี buff โจมตี buff อัตรา critical buff damage critical buff แม่นนะครับลดหลบลดเกราะนะครับอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ damage โจมตีจุดอ่อนความเร็วโจมตีแล้วก็อีก2ตัวจะเป็น combo ซาฮาระกับแบ็คโลที่มี final damage นะครับของผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะแต่ว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็น่าใช้คิมดอกจาแทนไอรีนแล้วก็ตำแหน่งของตัวที่เป็นสไปซ์เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้เตียวเซียนก็มักจะใช้เป็นพวกตัว damage ไปเลยนะครับแต่จะบอกว่า2ตัวปัจจุบันของผมเนี่ยที่เป็นไอรีนนะครับก็4ดาวแล้ว แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของ ประดับ damage critical นะครับเลเวล5ตัวเจ้าสไปซ์ก็เช่นกันนะครับ ประดับ damage critical level 5 4ดาวแล้วก็เลเวล60 ทั้งคู่นะครับทำให้จะบอกว่าตอนนี้ตัว damage ของทั้งไอรีนแล้วก็สไปซ์ผมอะเทียบเท่ากับตัว damage ประมาณ 5 ดาวได้แล้วนะ ทีนี้การตีเจ้าโนโฮตามปกตินะครับ อย่างค่า critical ปกติของทีมเราจะอยู่ประมาณ 80% พอตีกับโนโฮมันลดลงไปเยอะเหมือนกันเนาะประมาณเนี่ย 60-70% น่ะเหลือประมาณ 20 แต่ว่ามันไม่ค่อยนานหรอกมันมีผลประมาณ 3 วินาที 5 วินาทีประมาณนี้แต่ก็นั่นแหละ damage มันก็ตกลงไปเยอะนะครับถึงจะช่วงสั้นๆก็ตามนะเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับถ้า setting ทีมปกติแบบนี้มันก็จะ damage ไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง setting ทีมใหม่นะครับเป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับก็คือจะต้องวางเจ้าริโป้ไว้ตรงนี้เราเว้นช่วงไว้นิดนึงนะแล้วก็ดันที่เหลือไปไว้ข้างหลังแล้วก็เอาตัวกล้องนะครับไปไว้ที่ตัวที่มีระยะการโจมตีนะครับก็คือ 35 ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นแทโอนะเจ้าลิงซุนหงอคงหรือว่าพวกตัวตีไกลไปเลยนะครับอย่างยอนทีก็ได้ มาตั้งกล้องแบบนี้นะครับริโป้จะวิ่งเข้าไปด้านหลังของโนโฮแล้วโนโฮมันจะหันไปยิงเจ้าริโป้เห็นไหม ทำให้ตัวอื่นไม่โดนลด critical นะครับ มีตัวแค่ริโป้ตัวเดียวที่มีโอกาสโดนลดนะ ก็จะทำให้สามารถตีได้ทันเวลานะครับโดย critical ทั้งทีมไม่ลดนั่นเอง อีกด่านหนึ่งก็จะเป็นด่านที่ 9,790 นะครับ จะเป็นเจ้าเอเลเซีย ตัวนี้มีความสามารถในการโจมตีรอบวงนะครับ แล้วก็ต้าน CC เช่นกัน กับอีกอันหนึ่งก็คือความสามารถในการล้าง buff ของฝ่ายเรานะครับทำให้พวกที่เป็น buff ของ Seven Knights อ่ะก็คือหายไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ได้ผลมากก็คือแค่ให้ระวังเรื่องของการโจมตีขอบเขต แล้วก็วิ่งไปด้านหลังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีต้านคีนะครับ ก็คือ 0% นะครับสำหรับต้านคีตัวนี้ ก็ setting ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตั้งกล้องไว้ที่ตัวหลังนะครับ เห็นไหมก็คือเจ้าเอเซียจะหันมาตีเจ้าริโป้ตัวเดียวนะครับทำให้ไม่สามารถสร้าง damage ขอบเขต แล้วก็การลบ buff นะครับ ก็จะลบได้แค่เจ้าริโป้ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าตัวอื่นที่ต้องการ buff จริงๆจะเป็นพวก damage นะครับ จะอยู่ด้านหลัง ก็สามารถจัดการได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่โดน damage ซึ่งถ้าเป็น formation ปกติที่ตั้งกล้องไว้ที่ริโป้นะครับ จะโดน damage แบบนี้นะ เห็นไหมแถวหน้าจะโดน damage ไปเรื่อยๆ ซึ่งบางทีอ่ะตัวที่เป็นน้ำยา potion ก็ช่วยไม่ทันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นที่ 9,800 นะครับ ตัวนี้ถือว่าจะเป็นตัว DPS check แล้ว เพราะว่า เจ้าตัวเอลิเซียตัวนี้มันจะมีต้านคีนะครับถึง 20% ทำให้ damage เราตกควบห้ามนะ แล้วก็ความสามารถเหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้ก็คือความสามารถในการสร้าง damage ขอบเขตนะครับขจัดผลที่เป็นประโยชน์ก็คือล้าง buff นะ แล้วก็ต้าน CC ถ้า formation ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เวลาเจอกับเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไง ที่สำคัญคือมันจะมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งเราก็จะไล่ตีไปทีละตัวเหมือนเดิมนะ ก็คือเอลิเซีย แล้วก็ไปที่ไลอันกับคีเรลนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเจอซึ่งข้างหน้าอย่างเงี้ยเราจะโดนล้าง buff นะครับทำให้พวกที่เป็น buff ต่างๆมันหายไปนะครับ อีกทั้งตัวมันเองก็มีต้านคีตั้ง 20% นะทำให้ damage ตกควบด้วย 2 ปัจจัยนะครับ ในขณะที่ damage ที่เป็นขอบเขตอาจจะไม่แรงเท่าตัวด่าน 9,790 มาสักครู่นะครับ แต่ damage สุดท้ายเราจะไม่พออยู่ดีนะ สำหรับตัวนี้นะครับจะใช้วิธีการแบบนี้นะก็คือเดี๋ยวเลื่อนตัวนี้มานิดนึงก็คือ formation จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ11ตัวนะครับจะมีข้างบน4ตัวข้างล่าง4ตัวตรงกลางจะมี3ตัวนะครับย้ายกล้องไปไว้ที่ตำแหน่งด้านหลังตัวระยะโจมตี35นะครับ แล้วก็ไปดวลกันใหม่นะวิธีการแบบนี้นะครับจะทำให้ริโป้นะครับเข้าไปวิ่งไปอยู่ด้านหลังของเอลิเซียเอลิเซียจะหันมาตีเห็นไหมทีนี้ที่เหลือก็คือเราจะไม่โดนขจัด buff แล้ว ก็จะเหลือแค่มีแค่ตัวที่เป็นต้านคีนะครับที่เป็นปัญหานะ ซึ่งสุดท้ายตัวนี้จะต้องวางผลในเรื่องของพวกค่า codex ต่างๆนะครับให้เพียงพอค่าพลังต่างๆนะครับ รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลนะคุณสมบัติพิเศษสมบัติโบราณ การวิจัยนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีในส่วนของพรเพิ่มเติมนะที่จะช่วยได้ เนี่ยมันก็จะเฉียดเฉียดนะ คือตอนนี้จะต้องใช้ในเรื่องของดวงพอสมควรก็คือทั้งตัวอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับให้ปรากฏแล้วก็ critical ให้ติดบ่อยๆด้วย สำหรับ formation ไหนนี้ก็ประมาณนี้นะก็คือเนี่ยตั้งกล้องไว้ด้านหลังเพื่อแค่ลดจำนวนการล้าง buff นะครับของเจ้าเอเดเซียออกไปนะ แล้วก็สำหรับด่านแบบนี้ถึงจะมี3ตัวนะครับแต่ว่าตัวลดเกาะหมู่อย่างเจ้าเสี่ยวเฉียวก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้นะ ถึงจะมี3ตัวก็ไม่ได้จำเป็นเลยสำหรับการใส่เสี่ยวเฉียวการใส่อีกิจที่ดาวสูงๆอ่ะเพิ่ม damage ได้มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เสี่ยวเฉียวให้ดูนะครับ นี่ก็คือการใส่เจ้าเสี่ยวเฉียวเข้าไปเพื่อลดเกาะหมู่นะเห็นไหมว่าไม่ได้แตกต่างกับฉันใช้เจ้าอินกิตที่เป็นตัวลดเกาะเดี่ยวเท่าไหร่เลยสาเหตุก็เพราะว่าเดี๋ยวผมให้คุณดูนะ ผมใส่อินกิตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคุณดูนะเวลาเราตีจริงๆ3ตัวนี้มันจะตีตามระดับอยู่แล้วก็คือตัวที่อยู่หน้าสุดนะครับจะเป็นเจ้าเอเดเซีย เห็นไหมการลดเกาะก็คือมันจะลดเกาะที่เอเดเซียก่อนตัวแรกแล้วก็ลดหลบนะครับด้วยเซียงอี พอเราตีเจ้าเอเดเซียตายปุ๊บใช่ไหมตัวที่2เราจะขยับไปที่ไลอัน ก็คือตัวที่เป็นลดเกาะมันก็จะไปตีไลอันต่อนั่นเอง ทั้งลดเกราะลดหลบนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือจะไปเข้าที่กิเรลตามลำดับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือการใช้ตัวลดเกราะเดี่ยวอย่างอิงกิตจะดีที่สุดในแง่ของ damage นั่นเองนะครับ สำหรับด่านนี้นะ เพราะว่ามันเป็น 3 ตัวที่มันเรียงลำดับกันอยู่แล้ว สุดท้ายก็นั่นแหละ ต้องหวังให้อัตราโจมตีจุดอ่อนแล้วก็ ตัว critical นะครับออกบ่อยๆถึงจะมีโอกาสในการผ่านนะ จริงๆอันนี้ผมก็ผ่านมาแล้วแหละแต่ว่าเนี่ยพอมาลงซ้ำก็มันก็จะมีจุดที่แบบเขาเรียกว่ามันเป็นการ random อะ random damage นิดนึงอะ ถ้าเกิดอยู่ในจุดที่ damage สูงที่สุดนะครับ ทุกอย่าง random ออกมาสมบูรณ์แบบมันก็จะผ่านนะ แต่พอกลับมาเคลียร์ซ้ำดวงไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะไม่ผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือใช้ดวงด้วยพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างรอบนี้เนี่ยคือผ่านแล้วเห็นไหม โอเค สุดท้ายทีนี้ไปด่านสุดท้ายที่ผมยังติดอยู่นะครับ ก็คือด่านนี้ ด่านนี้จะเป็นเจ้าลูดี้นะครับ มันจะมี 2 ตัวนะ ก็คือมาพร้อมกับเจ้าคิส แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว checkpoint เหมือนกันก็คือเป็นต้านคี20%นะ ส่วนความสามารถอื่นของเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็คือความเสียหายในขอบเขต ซึ่งจะบอกว่า damage ค่อนข้างเบามาก แล้วก็ฟื้นฟู HP เนี่ยสามารถตัด heal ด้วยคำสาปของซุนหงอคงได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับด่านนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ตั้งกล้องปกติได้เลย ที่เจ้าลิปโป้นะครับ ตัวที่เหลือก็ยืนตามปกตินะ แล้วก็แค่ตีเข้าไป เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้าคิด ซึ่งเจ้าคิดจะอยู่ถอยไปนิดนึง ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ตัวลดเกาะก็เป็นลดเกาะเดี่ยวได้ เพราะว่ามันตีตามลำดับก็คือตีลูดี้ก่อนแล้วก็ไปคิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด่าน 2 ตัวด่าน 3 ตัวไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวลดเกาะหมู่อย่างเจ้าเสี่ยวเฉียวเลยนะ คุณเน้น damage หนักๆไปเลยดีกว่า อย่างเจ้าตัวอินกิตผมเนี่ยก็คือ damage หนักมากนะ เพราะว่ามีตัวประดับ damage crit 5ก้อนแล้วนะ แล้วก็ damage critical เป็นลูกเต๋านะครับ ทั้งหมด 5 เม็ด ทุกตัวผมใส่แบบนี้หมดเลยนะ ตั้งแต่ เซเว่นไนท์นะทุกตัวนะครับใส่เป็นประดับ damage crit หมดเลย เพราะฉะนั้นมันชดเชยในส่วนที่ผมไม่มีคิมดกจ้า แล้วก็พวกตัวอย่างเจ้ายอนทีผมก็มีแค่ 1 ดาวนะครับ ก็คือเป็นตัวที่แบบไม่ได้คาดหวัง damage อยู่แล้ว ก็คือไปลง damage ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงอีนะครับ สไปไอรีน ราเชล เดลโลน พวกนี้ผมอัดเต็มสูบหมดเลยนะ แล้วก็ตัวยืนพื้นอย่างเจ้าแทโอ แล้วก็เจ้าลิงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วซาฮาระผมก็ใส่ damage critical 5 เม็ดไปแล้วนะครับ เฮ้ย5ก้อนสำหรับประดับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าแบ็คโรดนะครับ ผมอัดสุดหมดแล้วนะ ก็เลยชดเชย damage ได้ส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ยังมาติดตรงที่ระดับ stage 10,000 อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้การ random damage กันนิดนึงให้อัตราโจมตีจุดอ่อนแล้วก็อัตรา critical นะครับออกให้ถี่ๆ เพราะฉะนั้นทวนกันอีกครั้งนะครับ setting team เนี่ยผมใช้แบบนี้ทุกด่านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่เป็นเดี่ยวนะครับ พวกด่านที่เป็นศัตรูหมู่ก็จะมี 5 ตัว 10 ตัว 20 ตัวเนี่ย ก็คือผมใช้อิงกิตทั้งหมดก็ยังผ่านได้สบายๆนะ ไม่ได้ยากอะไร ก็ริปโป้นะครับ เพิ่ม damage ไอรีนหรือคิมดกจานะครับ buff โจมตี buff อัตรา critical ราเชล buff damage critical เดลโลน ส่วนตัวแม่นเนี่ยใครจะใส่หรือไม่ก็ได้แต่ผมใส่นะครับ เพราะว่า damage สไปผมอะสูงพอสมควรแล้ว แล้วก็เซี่ยงอีนะครับ ตัวลดหลบที่มี damage สูงที่สุดตอนนี้ ตัวอิงกิตนะครับลดก่อเดี่ยวที่ไม่ต้องใช้เสี่ยวเฉียวก็ได้ อัตราโจมตีอ่อนซุนหงอคงแทโอความเร็วโจมตียอนทีนะครับ damage จุดอ่อน แล้วก็ combo ซาระคูแบ็กโรดนะครับแบบนี้เลย เปลี่ยนแค่การตั้งกล้องเฉยๆแค่นั้นนะ เฉพาะด่านก็คือตั้งกล้องด้านหลังเฉพาะด่านที่มันเป็นพวกมี debuff พิเศษอย่างโนโฮอย่างเจ้าตัวเอลิเซียนะครับแล้วก็นั่นแหละสุดท้ายก็ตั้งกล้องแบบเดิมที่รูดี้ได้เลย เนี่ยอย่างนี้ก็มีทรงอยู่นะที่จะผ่านได้แต่ว่ามันก็ขาดนิดนึงอ่ะ ของผมจะขาดพวกค่าพลังบางอย่างนะครับเห็นไหมเหลือ 2% แต่โดยสรุปแล้วนะครับผมจะบอกว่าพวกตัวอย่าง Seven Knights มันไม่เคยตก meta นะครับผมยังใช้ไอรีนกับสไปซ์มาได้จนถึง stage 10,000เนี่ยก็แสดงว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง damage มากเพราะว่าคุณสามารถไปเพิ่ม damage ที่ส่วนอื่นๆได้ เนี่ยของผมก็ได้ damage ยังขาดอีกนิดเดียว น่าจะขาดอีกประมาณ 2% 3% อ่ะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ หลังๆตัวที่เป็นตัวพรก็ช่วยเพิ่มเยอะนะ แล้วเดี๋ยวแผ่นหน้าก็จะมีตัวเสริมนะครับในการเพิ่มพลังเข้ามาอีก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับด่านยาก4ด่านของช่วง stage ที่เป็นป่ามหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ใน 400 stage ต่อไปเป็น loop ที่2เนี่ยก็จะจบแล้วเราก็จะเข้าสู่เหมืองแร่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันต่อ พอด่านยากทั้งหมดประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นะครับก็ผ่านมาได้สดๆร้อนๆเลยนะ ตอนนี้เข้าสู่ stage 10,001 แล้ว